สวัสดีค่ะ ครัวป้าพัดกลับมาแล้วนะคะ รอบนี้โควิดกลับมาอีก พัดก็เลยอยากจะทำไอเดียเล็กๆว่าถ้าเรามีเงินหกร้อยกว่าบาทไม่ถึงเจ็ดร้อยบาทเนี่ยทำกับข้าวกินเองจะประหยัดแค่ไหนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปกินที่ร้านบางทีสั่งไปสั่งมาก็มื้อหนึ่งสองร้อยสามร้อยบาท เดี๋ยวลองมาดูเลยค่ะว่าจะทำได้กี่อย่าง อันนี้คือรายการที่พัดไปจ่ายตลาดมานะคะ ก็ทยอยซื้อเรื่อยๆค่ะ แต่จะไม่รวมข้าวสารแล้วก็น้ำมันหรือพวกเครื่องปรุงพริกไทยน้ำปลาอะไรอย่างนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะทำอะไรกินได้บ้าง ก็เครื่องปรุงก็มีแค่นี้นะคะ แล้วก็เป็นพริกกับกระเทียมตำ ลวกเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ ไม่ใช่เส้นสปาเกตตี้นะคะ เป็นเส้นลิงกุนี่ มันจะเล็กแล้วก็แบนกว่า ก็อันนี้ได้ทำได้หม้อใหญ่มากๆเลยนะคะ ใส่ผักหลายอย่างเลย พัดซื้อเป็นชุดผักมาแล้ว แต่ว่าเพิ่มผักกาดอีกสิบบาทค่ะ มะกรูดเก็บหลังบ้านนะคะ อันนี้เครื่องแกงที่ซื้อมาจากจังหวัดตรัง เดี๋ยวลองชิมดูว่าอร่อยหรือเปล่า ถั่วฝักยาวสี่ต้น อันนี้จะเป็นสูตรใหม่นะคะ ยังไม่เคยทำมาก่อน ลองเอานมตาหมีน้ำผึ้ง กับซอสพริกไทยดำสำเร็จรูปหมักหมู เดี๋ยวจะทำสเต็กนะคะ คลุกให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่ตู้เย็นเลย เฟรนช์ฟรายนะคะ ซื้อมาจากโลตัส ห้าสิบเอ็ด บาท อันนี้เป็นชุดผักรวม ส่วนอันนี้คือหมูที่หมักเอาไว้ เดี๋ยวเราจะมากริลกันนะคะ เอามาน็อกน้ำเย็นนะคะ เสร็จแล้วไปเสิร์ฟกัน เฟรนช์ฟราย
การออกกำลังกายก็โอเคนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขามี professional
นี่สองกล่องเนี้ยผมจะบอกว่า เอ็ม ซี ส่งของขวัญมาให้ผมกับพ่อนะครับ กล่องนี้เป็นของผมกล่องนี้เป็นของพ่อนะครับในกล่องของผมเนี่ยก็
โอ้ย
เราก็ปรุงรสนะครับ
ใส่ถั่วลงไปแล้ว อันนี้ผัดครั้งที่สองแล้วนะคะ ครั้งแรกที่เดี๋ยวทำกินคนเดียวจานนึง วันนี้จะทำข้าวผัดหมูนะคะ เพิ่งตื่นมา เตรียมอุปกรณ์ ใส่ข้าวเย็นลงไปผัดนะคะ ซีอิ๊วดำนิดนึง ทำเป็นข้าวผัดรถไฟนะคะ เรียบร้อยค่ะ ข้าวผัดหนึ่งกระทะ ก็กินได้ประมาณสองมื้อจานใหญ่ๆเลยนะคะ ข้าวผัดโบราณ ก็มีรากผักชีกระเทียมพริกไทยน้ำตาลซอสหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคะ หมักในตู้เย็นข้ามคืนเอาไว้ ก็ผัดให้พอสุกแบบนี้นะคะ นิดๆ ไก่ที่ต้มไว้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ เปื่อยๆ แล้วก็น้ำซุปใสๆ พัดเติมซีอิ๊วด้วยนิดนึงนะคะ ไม่ได้บอกเมื่อกี้ เดี๋ยวเรามาทำก๋วยเตี๋ยวกัน อันนี้เหลือไว้ๆอยู่ในตู้นะคะ ครึ่งห่อก็เลยจะเอามาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ เสร็จแล้วค่ะ ก็ทำได้สองถ้วยใหญ่ๆเลยนะคะ พัดจะใช้แต่สันในไก่เพราะว่าช่วงนี้ลดน้ำหนักด้วยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่จานใหญ่ๆมาแล้ว ตอนนี้วัตถุดิบเหลือน้อยลงทุกทีแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะลองทำเมนูอาหารจีนชื่อฟานเฉียเฉาตั้นค่ะ ใช้แค่นี้เอง เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ในน้ำร้อนนะคะ เอาเปลือกออก ถ่ายไม่ทันนะคะ เมื่อกี้ก็คือเอาน้ำมันหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ให้ร้อนแล้วก็ใส่ไข่ลงไปพร้อมกับน้ำเปล่าอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ทำให้สุกแบบให้มันไม่เหลว แต่ว่าให้มันยังไม่ต้องสุกดีมากนะคะ ให้ยังนิ่มๆอยู่ ปอกมะเขือเทศ เปลือกก็จะเป็นอย่างนี้ ใส่น้ำมันนิดนึง ปรุงรสด้วยเกลือกับน้ำตาลนะคะ อันนี้ยังไม่เคยกินแล้วก็ยังไม่เคยทำเลย ลองทำตามอินเทอร์เน็ต เดี๋ยวลองดูว่าอร่อยหรือเปล่า เมื่อกี้ไฟแรงเกินก็เลยแอบใส่น้ำไปนิดนึง แต่ในสูตรเขาบอกไม่ต้องใส่นะคะ วันนี้จะทำสุกี้กินนะคะ อากาศหนาวมากเลยที่โคราช วัตถุดิบมีง่ายๆแค่นี้ค่ะ ผักนี้ชุดละ สามสิบเอ็ด บาทนะคะ ซื้อมาจาก ที่ ซี พี Fresh Mart อันนี้คือไก่สับหมักแล้วก็เนื้อไก่ แล้วก็ไข่ ส่วนนี้น้ำจิ้มสุกี้ค่ะ พร้อมแล้ว ใส่เลยอร่อยแน่นอน เติมพริกกระเทียมแล้วก็มะนาวลงไปนะคะ แซ่บมาก อันนี้เหลือเดี๋ยวจะเอาไปทำเป็นกับข้าวกินพรุ่งนี้นะคะ พออาหารใกล้จะหมดเราก็จะมาเคลียร์ของเหลือในตู้เย็นนะคะ อันนี้คือเส้นหมี่ที่ลวกไว้เหลือจากทำก๋วยเตี๋ยว อันนี้คือไก่สับที่เหลือจากสุกี้ ผักกาดขาวเหลือจากสุกี้ แล้วก็จะเอามาผัดหมี่นะคะ การทำกับข้าวนี่คือถ้าเกิดเราซื้อมาแล้วใช้ครั้งเดียวอ่ะมันก็จะ ไม่ประหยัด แต่ถ้าเราเอาวัตถุดิบที่เหลือมาประยุกต์เป็นเมนูอื่นๆ เราก็จะใช้วัตถุดิบได้อย่างคุ้มค่าแล้วก็หมดตู้เย็นโดยที่ไม่ต้องปล่อยให้เน่าเสียนะคะ ใช้พริกไทยน้ำตาล ซีอิ๊วขาวแล้วก็ซีอิ๊วแดงนะคะ ได้แล้วค่ะ อาหารเที่ยงแบบจานด่วน ข้าวไข่เจียวไก่สับ ตอนนี้วัตถุดิบก็ใกล้หมดแล้วนะคะ เราก็เราก็จะมาทำ ของที่เหลืออยู่ มีคะน้าเหลืออยู่สองต้น แล้วก็หมู เดี๋ยวจะทำคะน้าหมูทอดเมนูอาหารตามสั่งแบบที่พัดเคยกินตอนอยู่หอนะคะ หมูนี่ก็คือพัดใส่แป้งทอดกรอบกับน้ำปลาแล้วก็พริกไทย น่ากินไหมคะ เก็บชะอมกัน ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ตอนนี้เคลียร์วัตถุดิบล็อตสุดท้ายแล้วนะคะ จะเป็นไก่ผัดกะปิชะอม
ใส่พริกแดงไหม
พี่เอลทำอะไร
รอข้าวสุก ทำข้าวคลุกเลย
ตอนนี้เหลือแต่ไข่สี่ฟองแล้วนะคะ ก็เลย เอามาทำเป็นไข่ลูกเขยดีกว่าเพราะ ทำแตกลูกนึงค่ะ เวลาปอกต้องปอกดีๆนะคะ อันนี้พัดปอกแรงไปหน่อย เป็นไข่ยางมะตูมมันก็เลยแตก สีสวยโอเคแล้ว ใส่เกลือนิดนึง เดี๋ยวหั่นรอไว้ก่อนนะคะ มะขามเปียกน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำปลา เมนูสุดท้ายของเราก็คือไข่ลูกเขยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้วัตถุดิบหลักก็หมดเกลี้ยงตู้เย็นเลย เฉลี่ยแล้วอาหารบ้านพัดก็คือตกมื้อละ สิบแปด บาทนะคะ เมื่อเราประหยัดแล้วก็ได้กินอาหารอร่อยถูกใจด้วยรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มตามที่เราชอบด้วย นี่คืออาหารทั้งหมดที่ทำทานกันกับพี่เดี่ยวนะคะ หรือบางมื้อพัดก็ทานคนเดียว หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ไม่ไม่ค่อยได้ทำกับข้าวทานเองนะคะ เพราะว่าพัดเคยคุยกับเพื่อนหลายคนเขาบอกว่าทำกินเองเนี่ยมันจะเปลือง เพราะว่าอยากทำแกงจืดก็ต้องซื้อหมูซื้อผักตั้งหลายอย่าง สมมุติไปซื้อที่ตลาดแกงจืด สามสิบ บาทก็ได้ทานแล้ว แต่จริงๆการทำเองเนี่ยมันยังเหลือวัตถุดิบเพื่อให้เราทำเมนูอื่นต่อไปนะคะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ